สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็ยังอยู่เรื่องเดิมนะคะ My body ก็คือร่างกายของฉัน เริ่มเรียนกันเลยนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูสองครั้งนะคะ
Head, head.
ศีรษะ
Hair, hair.
ผม
Hand, hand.
มือ
Eyebrow, eyebrow.
คิ้ว
Tooth, tooth.
ฟัน
Mouth, mouth.
ปากนะคะ
Tongue, tongue.
หมายถึงลิ้นนะคะ
Shoulders, shoulders.
หมายถึงไหล่
Elbow, elbow.
หมายถึงข้อศอกนะคะ
Chest, chest.
หมายถึงหน้าอกค่ะ
Finger, finger.
นิ้วมือ
Hip, hip.
สะโพก
Toes, toes.
นิ้วเท้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ในเรื่องของ my body นะคะอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองสำหรับการเรียนนะคะ งานที่คุณครูจะมอบหมายนักเรียนทำก็คือให้นักเรียนคัดคำศัพท์และความหมายตามแบบเลยนะคะ ลงสมุดสำหรับงานชิ้นที่สองนะคะ ให้นักเรียนทำใบงาน โดยทำใบงานที่สอง ใบงานที่สาม ใบงานที่สองโจทย์กำหนดรูปภาพมาให้ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ ให้ตรงกับความหมายนะคะส่วนใบงานที่สามก็คือโจทย์กำหนดคำศัพท์ส่วนต่างๆของร่างกายมาให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพส่วนต่างๆของร่างกาย ให้นักเรียนโยงคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพนะคะ อย่างเช่นคำแรกคำว่า head head หมายถึงศีรษะ นักเรียนก็โยงเส้นไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ